ก็คืออย่างนี้นะครับ ในส่วนของผมเนาะผมก็อยากจะทราบอ่าจุดเริ่มต้นของพี่บังแจ็คนะครับ
ครับอืม
อืม ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีที่ไปที่มายังไง ผมก็อาจจะอาจจะถามแล้วแบบให้พี่พี่บังเนี่ยเล่าเป็น story นะพี่น้องประชาชนก็จะได้แบบทำความเข้าใจนะครับผมเออผมจะไม่เหมือนช่องอื่นนะที่แบบถามเป็นอ่าเป็นดราม่าเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออผมจะไม่ค่อยถนัด
ถามเป็นกระแนกกระแหน่อะไรอย่างนั้นเหรอ
ใจเย็นพี่ใจเย็น เออไม่เป็น กันแน่กันแหนหรืออ่าแซะไม่เป็นไม่เป็นนะครับ ผมเป็นคนแบบตรงไปตรงมา
เออ ไม่ว่าไม่ใช่ว่าออกออกรายการแล้วบอกว่าผมอ่ะเราไม่เคยตัดต่อนะเราไม่เคยลบรายการทิ้งนะ ไม่ถึงสิบนาทีทิ้งเลย
เฮ้ยเขาอาจจะโกรธพี่หรือเปล่า พี่ก็ไปถามตรงเกินอะไรไปขยี้เขาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เอาปกติเขาขยี้คนอื่นอ่ะคราวนี้โดนขยี้ <laughs> รับไม่ได้หรือไง
เออ เออก็จริงเนาะอ่ะ
ฮะ
คืออย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ให้เขาเขา เขารู้สึกซะบ้าง
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวผมเข้าเรื่องของผมเลยแล้วกัน ก็คืออย่างนี้พี่บางผมอยากรู้ว่า
อ่า
จุดเริ่มต้นเลยว่าทำไม นะฮะทำไมว่าทำไมพี่บางเนี่ยทำไมถึงติดต่อ ผมไม่รู้ละผมไม่รู้ว่าใครติดต่อนะแต่ผมเป็นคำถามผมเฉยๆนะว่าทำไมถึงติดต่อไปหาคุณแม่ คิดยังไงถึงติดต่อไป และติดต่อผ่านใครหรือเปล่าหรือว่าติดต่อด้วยตนเองหรือยังไงอ่ะพี่บางอธิบายจุดเริ่มต้นตรงนี้หน่อย
เอ่อส่วนเรื่องคุณแม่เนี่ยก็คือช่วงเวลาแรกๆที่คดีเรื่องน้องโมเกิดขึ้นเนี่ยตัวแจ็คก็ยังไม่ได้ทราบเรื่องอะไรของน้องโมนะว่ามีที่มาที่เป็นยังไง ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นดาราหรือเขาเป็นใครอะไรแบบประมาณนั้น แต่พอ พอตัวแฟนเขาแจ้งมาว่าเขาเปิดเปิดข่าวให้ดูว่าเอ้ย ข่าวดูข่าวนี้ยังหรือหรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่ดาราตกน้ำ แจ็คก็เลย <coughs> บอกเขาไว้ว่าไม่ได้เห็นนะแต่เขาส่งไอ้ YouTube มาแจ็คก็เลยเปิดดู แต่ตอนนั้นน่ะเขากำลังจะหาร่างอยู่ว่ามันมันไม่เจอ แต่ว่ามันเกินเวลามาเกินเวลาอีกวันที่ยี่สิบห้าแล้วไงแต่ ก็เราก็จะเรียกเป็นเป็นเอ่อเป็นร่างก็ได้เพราะว่า ไม่ถึงเวลาขนาดนั้นก็อาจจะมีชีวิตอยู่แต่ว่ามันเกินเวลาไปแล้ว
ครับ
พอดูติดตามข่าวนี้ไปก็ เจอ พอเจอปุ๊บก็เราก็ ยังไม่ได้เข้าลึกอะไรขนาดนั้นที่เราเรายังไม่ได้ทราบเลยว่าเขาอ้างว่าโดยโดนใบพัดเรืออะไรตามต่างต่างนานานะ แต่ช่วงเวลาแรกๆตอนเวลาเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยแต่
นะครับ
เราเห็นเพื่อนรักเขาอ่ะ เอ่อ มาเศร้าอยู่ตรงเอ่อตรงที่มีคนไลฟ์อยู่แล้วก็เห็นเขาว่ายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ร้องไห้หรือว่าซ้ำทำหน้าเสียใจอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีน้ำตานะแต่เราก็แบบเอ้ยคือมันเรื่องนี้มันผิดปกติ คือ
ครับ
ไปกันไปกันเยอะแต่มีผู้ชายตั้งหลายคนและไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลยเหรอเราก็เอะใจ
อืม
แต่เราก็ด้วยเป็นนิสัยเราอะมาตั้งสมัยก่อนสมัยนู่นอะสมัย พวกในวัดดาวอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบพวก เอ่อเรียกตัวเองแบบไม่ใช่เน็ตไอดอลแต่ว่าพวก จิกโกพวกนักเลงเอ่อโซเชียลมานานไง
สมัยห้าวๆใช่ไหมความหมาย
สมัยห้าวๆอ่ะสมัยแบบเอาเอาข้าวหลามมาโชว์ขู่ตรงนี้ตรงนู่นบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่อันนั้นก็คือแบบ
อ่า
เรียกว่าเป็นเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นก็ยังแบบไม่ค่อยมีความคิดอะไรเท่าไหร่ก็
ครับ
ไปตามภาษาเพื่อนอ่ะที่เพื่อนตามไปก็ไปตามนั้นแหละ พอ เข้าไปดูก็เราก็จะเป็นคนที่ขี้เสือกอยู่แล้วไงแล้วก็
อืมอืม
เข้าไปดูไอจีน้องโมพอเข้าไปดูก็ เจอเบอร์กระติกอยู่แปะไว้อยู่หน้าไอจี
อืม
ผู้จัดการเขา กระติกก็ก็เป็นผู้จัดการเขาพูดชื่อได้เนาะ
ครับ อ่าอันนี้พูดได้เป็นเป็นเป็น story เฉยๆที่เราแบบไม่ได้ไป่ว่าอะไรครับ
ใช ไม่ได้เป็นเป็น story ที่เป็นมีที่มาที่เป็นยังไง
ครับ
เราก็ได้ติดต่อไปทางเบอร์เนี่ยเราก็โทรไปส่วนตัวเบอร์เข้าเบอร์เลยโทรเข้าไปในเบอร์ เราก็จะอยากจะคุยแต่ว่าเขาไม่ได้คุยโทรไปอีกเขาก็ตัดสายทิ้งแล้วทีนี้เราก็ส่งข้อความเป็นภาษาไทยว่าให้ รับสายหน่อยเราเป็นคนที่แบบเรามาดีเราไม่ได้มาแบบปั่นป่วน อยากจะคุยอยากจะหาข้อมูล แต่เขาทีนี้เขาก็ตัดสินใจรับสายคุยไปแป๊บหนึ่งไม่ได้นานเท่าไหร่หรอกเราก็แบบเออก่อนที่จะวางสายเราก็บอกว่าเออมีอะไรให้ช่วยก็บอกมานะเดี๋ยวช่วยยินยินดีช่วยเต็มที่ แต่ <coughs> เรื่องเงินก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าทีนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาเขาก็มีการเล่าเรื่องให้ต่างๆนานาฟังนะเราก็รับรู้จากเขาแต่พอทีนี้ก็มีได้มีการโอนเงินอะไรบางส่วน แต่อันนี้เดี๋ยวค่อย เล่าให้ฟัง แต่พอพอคุยไปคุยมาแต่พอ
อ่าครับ
เอ่อเริ่มจะไม่ได้ติดต่อเริ่มจะไม่รับสายแล้วหลังจากที่ ได้การโอนเงินอะไรต่างๆนานะนะไม่ได้ไม่ได้คุยเขาเริ่มไม่รับสายละ เราก็เริ่มไป หาความจริงว่ามันสรุปมันเป็นยังไงก็ทีเนี้ย อยู่ดีๆก็ข่าวมันออกมาอีกไม่กี่วันผ่านมาก็ข่าวมันออกมาว่าโดนใบพัดเรือ เรา ก็ด้วยเราเป็นคนที่ออกเรือบ่อยไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนบ่อยแต่
ครับ
พอในเวลาที่เรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ย ยังไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราก็เพิ่งกลับจากเอ่อต่างจังหวัด ไปขึ้นเรือมาแต่ด้วยเราไปแหย่ขาไปตีคาตรงข้างหลังเรือเนี่ย เราก็แบบเอะใจว่าเอ้ยเราทำมาแล้วเราเราว่ายมาแล้วเราก็ไม่เห็นต้องโดนใบพัดเรือเลยอันนี้มันมันไม่ใช่ละ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วไงใบพัดเรือนะมันจะไม่ดูดเข้ามันจะดูดออกมันจะเข้าไปในใบพัดเรือได้ไงอ่ะแต่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่ได้เห็นแผลไง
ครับ
เรายังไม่ได้เห็นว่าแผลเป็นยังไงอะไรยังไงก็แค่เขาเล่าให้ฟังแต่เราแบบคิดว่าในก็ในในสมองเราเราก็คิดไว้แล้วว่าแบบคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่มีทางที่จะไปไปโดนใบพัดเรือตรงนั้นได้เพราะว่ามันแบบ มันดูดออกไม่ได้ดูดเข้าแต่พอดูดออกเนี่ยก็คือแสดงว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หนึ่งอันที่สองไอ้ที่เซ็นเซอร์ที่เขาคุยเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวเซ็นเซอร์เราก็รู้ตั้งตั้งเวลานั้นแล้วว่าเพราะว่าเรือเนี่ยแต่ละลำที่เราไปขึ้นเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันเซ็นเซอร์เขาทำงานแบบไว ยังขนาดแบบแค่ไอ้ ไอ้ที่ ตัดไม้อะไรต่างๆนานาที่มันแบบอ่าอ่าเพิ่งมาใหม่นะก็ยังจะแบบนิ้วไปโดนก็เอเอที่ตัดไม้เนี่ย grinder เนี่ยมันก็ยังปิดเลยมันจะไม่ให้บาดแต่อันนี้คือ ใบพัดเรือก็คือมูลค่าเครื่องเรือเนี่ยมันแพงหลายล้าน แต่เขาจะทำมาแบบห่วยๆอย่างเนี้ยมันก็ฟังไม่ขึ้น พอเราก็เข้าไป ดูตรงนี้ดูตรงนู้นโอเคไอ้ผู้จัดการส่วนตัวน้องโมก็ไม่เริ่มไม่รับสายละเริ่มแบบระแวงละเริ่มแบบมีคนเข้ามาปรึกษาอะไรต่างๆนานาละเราก็โอเค
ก็คือเดี๋
เราก็เข้าไปหา
ยวนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่บังผมขอแทรกนิดนึงอ่าตรงที่บอกว่าเราโทรไปแล้วเขาเริ่มไม่รับสายแล้วมันเหตุจริงๆมันเพราะอะไรเพราะเราแวงแค่นี้เหรอหรือว่าเราพูดผิดใจอะไรอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
เราไม่ได้พูดผิดใจแต่เขาน่าจะระแวงเพราะว่าเราพูดแค่อย่างเดียวก็คือหลังจากที่อะไร เอ่อทำทำธุรการการเงินหรือว่าอะไรต่างๆนานาเสร็จแล้วเราก็พูดแค่ คำเดียวว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้พูดจริงๆให้พูดความจริงให้พูดตรงๆไปเลยอย่าไปบิดเบือน
อ๋อ
ก็
อ๋อ
ตรงนั้นแหละเราก็ยินดีที่จะ เรื่องทนายเราก็จะยินดีที่จะดูแลให้นะเพราะว่าในเวลานั้นเราไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงนะมันเป็นยังไง แต่พอเริ่มคุยเริ่มไปดูขุดมาเริ่มไปคุยเอ่อคนนี้คนนู่นมาแล้วเริ่มมีคนที่แบบ
อืม
เรารู้จักอ่ะเรารู้จักในวงการอ่ะอีกหลายคนอ่ะเราก็แบบเอ่อคนที่เราคิดว่าเราติดต่อไปได้ก็เราก็ติดต่อไปคุยถาม พอสอบถามไปสอบถามมาก็ตอนนั้นได้คุยกับทนายทนายคนแรกของคุณแม่เนี่ยทนายกฤษณะพูดได้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงทนายกฤษณะเราก็คุยกับทนายกฤษณะ ก็คุยยาวคุยกับทนายกฤษณะเขาก็แลกเปลี่ยนความคิดอะไรต่างๆนานา ทีเนี้ยก็มีคนคนหนึ่งที่เป็น เป็นพี่คนหนึ่งที่ รู้จักกันมาก็สามสี่ปีกว่าๆแล้ว ก็ได้คุยกับเขา แต่ทีเนี้ยผมก็ได้คุยและได้เบอร์โทร ทางพี่ดยศเป็นพี่ชายของน้องแตงโม ก็เข้าไปคุยกับพี่ดยศพี่ดยศก็ให้ข้อมูลบางส่วนที่เรารับรู้แล้วมันช่วงเวลาที่ก็ตำรวจกำลังจะสรุปจะแถลงข่าวว่าสรุปมันเกิดอะไรขึ้น และก่อนที่ตำรวจจะไปแถลงข่าวเนี่ยตัวแจ็คก็ได้รูปภาพศพ เกือบสามสิบกว่าภาพตัวที่แบบ เขาถ่ายในเวลานั้น
อืม
บางส่วนเนี่ยมันก็ดูไม่ได้เลยเพราะว่ามันแบบ มันแบบน่ากลัวเกินที่จะดูคือมันมีตาหนึ่งปิดตาหนึ่งมันออกมาอย่างเนี้ย แล้วมันมีแผลตรงขาตรงตรงข้อศอกเนี่ยประมาณนั้นตรงตรงกลางขาเนี่ยมันมีแผลตัวหนึ่งที่แบบ มี มีเอ่อเนื้อออกมาแต่อันนั้นอ่ะ เราก็ดูแล้วแบบแผลเนี่ยอาจจะ เป็นไปได้สองอย่างอาจจะต้องมี การยิง ตรงนั้นแต่ถ้ายิงเนี่ย เนื้อมันจะไม่ไม่ออกมาเนื้อมันจะเข้าไปอีกแต่ถ้าจะมีอะไรที่เท่ากับเขาเราเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราจะไปเอา ไอ้ที่เปิดขวดไวน์แหย่เข้าไปแทงเข้าไปแล้วก็เอาดิงออกมาอันนั้นเป็นไปได้
แล้ว อ่าพี่บังเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงไอ้ปัดไอ้เรื่องของแผลอะไรไม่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 ต้องเอาละเอียดนะผมก็ มันมันรู้สึกไม่ค่อยดีอะนะ
อ่า
<laughs> เออเอาเอาเอาแบบผ่านๆแล้วกัน
ไม่ไม่เล่าเล่าให้ฟังที่เราไม่เชื่อไงเราให้เราเราต้องเล่าให้ฟังที่ทำไมถึงเราไม่เชื่อตั้งครั้งแรก
เออ เออเออ อ่า
พอไปดูแผลใหญ่ตอนไปดูแผลใหญ่เนี่ยมันมีแค่แผลเดียว
อ่าเข้าใจ อืม
แล้วมีการดูศพ ขาไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่มีแผลใหญ่เนี่ย อ้างว่าไปโดนใบเรือเนี่ยเราก็ไม่ได้ชัดตั้งตรงนั้นอยู่แล้วเราก็แบบมันไม่ใช่มันอันนี้แบบไม่ได้เลย แต่พอเราดูเราก็ไม่เชื่อก็โอเคเราเริ่มหาความจริงว่ามันสรุปมันเป็นยังไงกันแน่ เริ่มมีพิรุธมากมายมันมีคือเปลี่ยนทนายจากทนายคนแรกทนายกฤษณะมีทนายจุกรูเข้ามาอีกทนายจุกรูเข้ามาก็คือโอ้โห อวยตำรวจใหญ่เลยเข้าข้างตำรวจใครที่จะเอาข้อมูลมาหรือจะเสริมคดีอะไรให้ว่าเออนี่อาจจะช่วยคดีได้อาจจะแบบ ยืนยันได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ใช่แบบนี้ก็สกัดไปหมด ภาพอะไรก็ตัดต่อใครที่จะเข้ามาโอ้ยอันนี้ไว้ใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้โอ้อันนี้มันไม่มี มีที่มาที่ไปอะไรประมาณนี้นะ ก็คือ
อืม
เราก็แบบเอ่อคุยกับพี่ทยศพี่ทยศก็โอเค แต่ผมขอไม่ไม่ไม่พูดถึงคนที่ ให้ตัวแจ็คก็ไปรู้จักกับคุณแม่นะแต่เขา
อ่าโอเค
ให้เบอร์มา
ไม่ต้องเอ่ยก็ได้
เราก็เราก็ติดต่อไปหาคุณแม่คุณแม่ครั้งแรกเขาก็ไม่ได้รับสายนะเพราะว่ามัน
อ่าไม่ต้องเอ่ยก็ได้ อืม
ในเวลานั้นอ่ะมีคือมันข่าวเริ่มออกตัวผมอ่ะมันมีข่าวออกมาละเริ่มข่าวเรื่องแชทคุยกับกติกเพราะว่า พอเราคุยไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันไม่มันไม่ได้พูดความจริงแล้วเราก็เอาแชทเนี่ยไปลง ไอ จี เราส่วนตัว พอลง ไอ จี แต่แค่เราลง ไอ จี โดยที่แบบเราไม่ได้คิดอะไรนะเราลงแค่ ไอ จี Story เฉยๆไม่ได้ลง ไอ จี แฟนโพสต์นะแค่ Story ยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่เนี้ย เราลงพอลงไปปุ๊บ นอนตื่นขึ้นมามีแต่ละนักข่าวที่เขาเคยมีไลน์แจ็คเขาก็ติดต่อมาเริ่มติดต่อมาอมรินทร์ทีวีบ้างไทยรัฐบ้างนู่นนั่นบ้างโอ้ติดต่อมาเยอะ ก็คือขอสอบถามขอสัมภาษณ์เราก็พูดไปแต่ตอนนั้นอะเริ่มมีการแบบวางงานละเริ่มแบบมีอันนี้มาละก็คือโจมตีละเน็ตหน่อย แต่ยังไม่หนัก แต่ตัวแจ็คก็เข้าไปคุยก็ให้คนที่เราสนิทเนี่ย ให้เขาลองคุยกับคุณแม่ว่าให้คุยกับแจ็คหน่อยเพราะว่าแจ็คก็อยากจะสอบถามว่าคุณแม่คิดว่ายังไงเป็นยังไงอะไรยังไงก็พอคุณแม่เริ่มแบบคุยแล้วก็เขาก็เริ่มเข้าใจเขาก็เริ่มไว้ใจสบายใจที่คุยกับเราเนี่ยก็คุยแบบเป็นชั่วโมงบางทีคุยแบบ ตลกสดก็คือคุยประมาณเกือบแปดชั่วโมงแต่หลับคาโทรศัพท์เลย <laughs> คุณแม่หลับอยู่ตรงนั้นแจ็คหลับอยู่ตรงนี้ <laughs> มัน feeling แฟนนะ
อ่า
ก็คือ หลับกันแบบอย่างนี้ก็มีบ้างแต่ ในเวลาที่คุณแม่เขาอ่ะยังไม่ได้คือมือถือตัวตัวน้องโมนะคุณแม่ยังไม่ได้คืนจากตำรวจคุณแม่ก็คุยไปคุยมาก็คือวันนี้ไปไหนบ้างวันนี้จะไปสถานีตำรวจวันนี้จะไปทางอัยการวันนี้จะไป ไหว้นี่วันนี้จะทำงานศพอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือมันมีมีเยอะเลยแหละ แต่พอเริ่มสนิทสนมกับคุณแม่และมือถือก็ได้กลับคืนมาคุณแม่ก็เอามือถือเนี่ยมาแล้วก็คืออยู่กับคุณแม่มาเกือบเจ็ดแปดวัน ก็คุณแม่รับมือถือมาวันแรกเนี่ยเขาก็โทรหาแจ็คเลยเขาเปิดกล้องทางไลน์คุยก็ถามว่ามันยังไงอะไรยังไงเนี่ยทำยังไงเนี่ยแจ็คก็บอกให้เปิดแต่เปิดก็ไม่มีภาพอะไรเลยมีมีแค่แบบไม่กี่ภาพอะภาพสุดท้ายก็ของเบิร์ดนอนบนเตียงอะไรประมาณนี้แค่เนี้ย ตัวแจ็คก็บอกคุณแม่ว่าคือคุณแม่ เอ่อกู้เป็นไหมคุณแม่ให้ศูนย์ Apple ที่สยามพารากอน ให้ลองดูให้หน่อยว่าจะกู้ยังไงหรือว่าจะช่วยตรงนี้ยังไง เพราะว่าตัวแจ็คอะไม่อยากจะรับผิดชอบตรงเครื่องไงก็ปัดออกว่าให้ให้หาคนที่ทำได้อะในประเทศไทยดีกว่า แต่คุณแม่ก็ไปแล้วเขาก็ไปมาเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยสบายใจเขากลัว ว่าจะเดี๋ยวข้อมูลมันจะรั่วไหลเดี๋ยวมีคนมาทำให้ข้อมูลในเครื่องเนี้ยที่มีอยู่นิดหน่อยอาจจะหายไปก็ได้ตัวแจ็คก็บอกเออคุณแม่ก็ต้องคิดดีๆก่อนนะคุณแม่บอกว่าโอเคงั้นแม่กลับก่อนนะแจ็คบอกเอากลับไปเลยดีกว่าเขาก็กลับไปเขาก็อยู่แบบ เอ่อคุยเรื่อยๆนะคุยแบบกลับไปก็คุยเรื่อยๆแต่คุยประมาณสองสามวันคุณแม่บอกว่า แม่ตัดสินใจว่าจะส่งให้แจ็คดีกว่า แจ็คก็บอกอ่าแล้วแต่แม่นะแม่คิดว่าจะส่งมาก็ส่งมาเดี๋ยวแจ็คจะเอาไป ให้ที่ศูนย์ Apple เดี๋ยวให้เขาดูให้หน่อยก็ก็เอา เอาเครื่องเนี่ยคนที่ไปกับคุณแม่แจ็คไม่รู้แจ็คไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้แบบมีการชี้แจงว่าใครไปด้วยบ้าง แกไปวันแรกแกรู้สึกจำได้ว่าแกบอกว่าน้ำท่วม ไป ไม่ได้แกก็บอกเดี๋ยวไปพรุ่งนี้แจ็คบอกโอเคไม่เป็นไรสะดวกเมื่อไหร่ก็ไปวันนั้นไม่ต้องรีบ เขาก็ไปวันพรุ่งนี้ก็แกไปแต่ไม่รู้แกไปกับใครนะเพราะว่าลายมือบนกล่องกับลายมือคุณแม่เป็นคนละลายมือ เราก็ ไม่รู้ว่าคือมันเกิดขึ้นยังไงแต่ทีเนี้ย แจ็คก็ไม่ได้เอะใจตรงลายมือไม่ได้สนใจอะไรต่างๆนานาเขาส่งมาพัสดุมาถึงภายในหกวันหรือเจ็ดวันนะจำไม่ได้ก็ประมาณนั้นแหละวัน ห้าหกวันประมาณนั้นมาถึงปุ๊บแจ็ครับโทรหาคุณแม่ว่าอ่าเครื่องมาถึงแล้วนะแจ็ครับแล้วเดี๋ยวแจ็คจะเอาไปให้เพื่อนนะเขาบอกโอเคได้ได้แจ็คก็เอาไปให้เพื่อนแต่แจ็คไม่ได้สังเกตตรงว่าเครื่องไอมีเป็นยังไงหรือจะไอเครื่องเปิดใช้เมื่อไหร่อะไรยังไงแจ็คก็รับเครื่องมาแบบนี้ก็เอาไปให้เพื่อนให้ดูให้หน่อยกู้ข้อมูลให้หน่อยแต่ว่ากว่า จะกู้ข้อมูลได้ก็มันก็ยากอีกเพราะว่า Gmail Gmail ก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้ต่อกับเครื่องไว้ iCloud ก็ไม่ได้ต่อกับเครื่องไว้ปกติสมมติเราเป็นเจ้าของเครื่องเนี่ย iCloud ต้องต่ออยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่ต่อ แต่มันไม่มีการต่อ iCloud ไว้เราก็เอะใจพอให้เพื่อนกู้เนี่ยเราก็ต้องแบบ กู้ Gmail ที่จะผูกกับเครื่องนี้กู้ iCloud กู้นี่กู้นู่นมา กว่าเขาจะทำได้ก็ประมาณใช้เวลาประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดแปดวันนะ พอได้เครื่องมาก็เขาบอกว่าเขาแจ้งมาว่า ได้มาเนี่ยแต่ได้มาประมาณสามหมื่นแปดพัน นิดๆกว่าภาพ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบห้าข้อความแล้วก็ ในข้อความเหล่านั้นมันก็จะมีการโอนเงินไปโอนเงินมาหรือก็มีการธุรกรรมเงินที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องโมเสียไปแล้วแต่ช่วงเวลา นั้นเราก็เอะใจแต่ละข้อมูลที่เราได้มาเราก็เอะใจมาตั้งตอนนั้นแล้วว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่พอเรา ได้คุยไปคุยมาพอถามเพื่อนมาถามเพื่อนบนบอกว่าก็ iCloud เนี่ย มันมีมีความจุเนี่ย iCloud เนี่ยมันน้อยที่จะเอารับเครื่องนี้ไว้ได้แต่ตัวแจ็คอะ ก็ถามเขาว่าจะทำยังไงที่จะเอาภาพทั้งหมดมาได้เขาบอกว่าเอามาในเครื่องเนี่ยอาจจะไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกแต่ถ้าจะเอา มาจาก iCloud หรือว่า Back Backup iCloud เนี่ย ต้องซื้อความจุ iCloud เนี่ยเพิ่มอีกน่าจะประมาณสักสองเทราไบต์ตอนแรกว่าจะซื้อหนึ่งเทราไบต์แต่หนึ่งเทราไบต์มันไม่พอเขาบอกว่าเอาเสือกสองเทราไบต์ดีกว่า แจ็คก็โอเค ก็เสียไปเสียรายเดือนอ่ะเสียอยู่ทุกวันนี้สามปีแล้วนะเสียอยู่ทุกวันนี้ประมาณห้าหกร้อยค่า Memory ที่จะเก็บข้อมูลไว้ได้ ก็ทีเนี้ย ค่า Backup iCloud ก็อีกต่างหากก็จ่ายให้เพื่อนไป เราก็โอเค เอามาพอเราได้ภาพมา เราก็ถามคุณแม่ว่าจะทำยังไงคุณแม่บอกว่ายังไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้กับแจ็คแหละปลอดภัยสุดคุณแม่ยังไม่ต้องการเดี๋ยว ทางศาลเขาเรียกก็ค่อยแต่ว่ามีภาพอะไรก็ส่งมาให้คุณแม่ดูบ้างก็ได้ แจ็คก็บอกโอเคได้คุณแม่ต้องการเมื่อไหร่เนี่ยบอกมาเดี๋ยวส่งให้นะ